มันเป็นเวโต้ดิมันเป็นเวโต้ดิ แล้วมันเก็บของเรา มันลิฟของเราอะลิฟได้ทุกคนเลยอะ ทุกแปดเลยอะ
Revealing area.
Still in sight.
อุ้ยเฮ้ยเจ๊จริงทะลุกล่อง
อยู่แล้ว
มันปกติอยู่แล้ว
สแกนให้
ตามเพื่อนนะผมขอตามโซ่นะ
เอาสแกนสแกนสแกน
Revealing area.
Cutting their vision.
ด้านซ้ายใครจะมองอ่ะพี่
Heaven ตัวหนึ่งนะ heaven เดินนะ heaven เดินแรงนะข้างบนมี
No more.
ข้างล่าง
Planted.
หลังเข้าปะเนี่ย
ที่หนึ่ง
ฟาดรู้หลังคนหนึ่งได้ปะดูหลังอยู่แต่ไม่ได้ดูสัตว์
ไม่ข้างหน้ามาขวา
One enemy remaining.
ไม่เห็นโอเมน
มันทำอะไรเราไม่ได้ไอ้เหี้ย มันไม่มี แค่ไหนได้
Scanning ahead.
Dropping smoke.
Still in sight.
โหเอ็กไอ้เหี้ยไม่บอกกูสักค
Cutting their vision.
ำเฮ้ยเอ้าลิโก้เดินออกไปทำไมวะ เฮ้ยพี่ไปช่วยไม่ทันอะ
Take flight.
นึงนะพี่แต่ก็อีกแป๊บนึง
ซ้ายไม่เห็นซ้ายไม่เห็น
อุ้ย
Right here.
ดูนี่ให้พี่
Dropping smokes.
Cutting their vision.
Scanning ahead.
ไม่มีใครดูหลังนะ
จะซ้ายกันเราจะซ้าย
back site ยังไม่
ซ้ายเมื่อกี้มีปะน้ำซ้ายปะ
A link สองตัว ตัวไหนด้านหลังเหรอ
Pew pew. Refreshing.
ว่าจาก
Last player.
Spike drop.
โอ้พี่
I have the spike.
Finished. Still in sight. Cutting their vision.
เพราะว่าอยู่หลัง back site อยู่ไหนไม่รู้ซ้ายหรือขวาไม่แน่ใจ
Shock dart.
เฮ้ยแต่มันมีรูพี่
อุ้ยโอ้โหยิงไม่ตาย
โยรู้ชอบเล่นกันแหละ
สวย อุ้ยโอ้โหโชคดีจัด จังหวะเดินแล้วแบบคลิกค้างอยู่
One enemy remaining.
Gun here.
Planted.
Cutting their vision.
โอ้ยขอบคุณ
พี่เพชรโอ้โห
เออ ได้ยินเสียงในบีป่ะ หรือไปไหนไม่รู้ เฮ้ยคนสแปมผม มันปืนพกอ่ะ มันปืนพกอะอย่าไปกลัวมัน
save ไปดิมันอยาก save ไปแบบ
แล้วให้มัน save save ไปหลัง
Flawless.
มีเฟกไว้ด้วย
หันภาพเลยหันภาพเลย
โดนตรงเนี้ย
ไปดู
เดี๋ยวพี่จะโผล่ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยว
ไฟเฟอร์เราเข้มจัด เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วอุ้ยมี
พี่ต้องพี่พลิกไปไกล
Deploying drone. Going up. Enemy tag.
Cutting their vision.
Have one of these.
Still in sight.
ระวัง OP ระวัง OP เจ็ด OP เดี๋ยวกันเต้นเดี๋ยวกันหลาด
Here.
นี่ไม่มีบายแล้ว
Spike planted.
สวย
That's a kill.
Reloading.
ไม่มีคนดูแฟงเลย
สีฟินิกมันไม่เลือดไม่เหนียว
ดูแฟงอยู่
เลือดไม่รีแต่ตอนกลับมารี
อ๋อ
รอ
One enemy remaining.
นิ่งนิ่งนิ่ง
Don't worry, your life won't go to waste.
เราเอาไปเปิดส่องมันไม่ทัน
Scanning ahead.
อุ้ยชิบหายแล้ว
Still in sight. Cutting their vision.
มันเพิ่งออกมาเพิ่งออกมา
Not another step.
เดี๋ยวรู้ว่ามัน
Reloading.
One enemy remaining.
Reloading.
I don't die so easily.
ตัวอยู่ฝั่งนู้นเลย
Last player standing.
C C C
มิด
C สองตัว โอ้โหมันบล็อกไว้เต็มเลย
One enemy remaining.
เออ
Spike down.
แม่งพี่กดวินบล็อกอ่ะพี่ทะลุไม่ได้มันยืนบล็อกพี่ไม่ออกไป
Sacrifice for nothing.
สามคน ผม
Still in sight. Spike down A.
รอเลยรอเพื่อนหลังอยู่ อุ้ยโอ้โหเดิน
Deploying drone. Enemy tag.
Watch your eyes.
Sleep, brother.
ไม่ใช่ตัวหนึ่ง
Spike down A.
Someone's A.
โอ้ยไม่ได้ตายไว้ ไม่หัว
โอ้ไม่ได้ช็อต
อยู่เมนสองตัวไม่คิดว่านะ
โอ้ยเหี้ย
ล่าสุดที่ยิงกับผม
2 2 2 2ชิวชิวชิวไอ้เหี้ยเจ็ดยิงไม่ได้ด้วย
มาเอเมตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
Cutting their vision.
You were beautiful.
ไม่โดน เป็นต้นไม้
ได้ตัวนึง
Drop in a smoke.
ใกล้
กระโดดลงมา
Last player standing. One enemy remaining.
โล140
โอ้
เทคไปเอ
หน้าบี
เอสแกน
สแกนสว่างไม่มีสแกนแล้วนะ
กระดาษไม่รู้มั้งไง
ไม่รู้ตัวอะไรรู้
กระดาษไม่ได้เช็คนะ
ยังไม่ดันขึ้นไปพี่ดูอยู่
Still in sight.
สแกนกระดาษสแกนกระดาษ
โดนกระดาษเลยเว้นไว้เลย
น่าจะครับเฮ้ย
โอ้ย กระดาษต่อก
ระดาษสามกระดาษสาม
Cutting their vision.
Going up.
นั่นแหละพี่
เฮ้ยโอ้สวยอีกตัวเอ็กสองตัวลงในใต้เลย
One enemy remaining. Last player standing.
ยอมยมมันมีวับหนีว่ะ
มีสี่พี่
แคนเซิล
วับหลอก สวยโอ้โหดึงเข้าตัวเลย
Defenders win.
Okay.